สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ 321 Studio Channel วันนี้เรามีหนังดีๆมาสปอยให้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะกับเรื่องราวของเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ต้องเจอกับชะตากรรมสุดเลวร้าย เมื่อเครื่องบินของกองทัพที่บรรทุกสารพิษมาเต็มลำดันประสบอุบัติเหตุตกใกล้ลำน้ำเล็กๆของพวกเขา คนในเมืองกินน้ำปนเปื้อนไปด้วยสารพิษ พวกเขาเริ่มคลั่งและกระหายความรุนแรง มีอาการกึ่งคนกึ่งซอมบี้ออกไล่ล่าคนอื่นๆอย่างโหดร้าย พอทางการรู้เรื่องก็ส่งหน่วยกักกันโรคพร้อมกำลังทหารมาจัดการ แต่เหตุการณ์วิกฤตหนักจนควบคุมไม่อยู่ พวกเขาจึงต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด คือยิงมิสไซล์ทำลายเมืองนี้ทิ้งทั้งเมือง แล้วชาวเมืองที่เหลือจะหนีทันไหม และจะหนีจากซอมบี้ที่บ้าคลั่งได้อย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้กับหนังเรื่อง The Crazies เมืองคลั่งมนุษย์ผิดคน เปิดเรื่องมา พระเอกเป็นนายอำเภอที่เมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง เขาชื่อนายอำเภอเดวิด ส่วนเมียของเขาเป็นหมอเปิดคลินิกเล็กๆอยู่ในเมือง เธอชื่อจูดี้ดัตเทน นายอำเภอไปดูการแข่งขันเบสบอลนัดเปิดฤดูกาลที่สนามไทเกอร์ฟิลด์กับลูกน้องคนหนึ่ง ระหว่างเกมการแข่งขัน มีชายสูงอายุคนหนึ่ง เขาชื่อลอรี่ เดินถือปืนเข้ามาในสนาม เขารีบเดินเข้าไปเคลียร์สถานการณ์และเกลี้ยกล่อมชายคนนั้น นายเมาใช่ไหม วางปืนลงเถอะ แต่ลอลลี่กลับเล็งปืนไปที่เขาพร้อมเหนี่ยวไกปืน เขาจึงยิงปืนสวนไปเพื่อป้องกันตัวเอง เขาให้หมอตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ของลอลลี่ แล้วไปขอโทษเมียกับลูกของลอลลี่ มันเป็นเหตุสุดวิสัย เขาเมา เขาไม่มีสติ ผมต้องยิง เมียเขาบอกว่าไม่จริงหรอก เขาเลิกเหล้ามา2 ปีแล้ว แล้วเธอก็ตบหน้าเขาอย่างแรง และจูงมือลูกเดินกลับไป คืนนั้นเขาเครียดมาก นอนไม่หลับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น ผลตรวจระดับแอลกอฮอล์ออกมาเป็นศูนย์ เขาแทบไม่อยากเชื่อ และรู้สึกแปลกๆกับอาการของลอลลี่ เขาไปสนามที่เกิดเหตุอีกครั้ง เห็นบิลนั่งนิ่งตัวแข็งทื่อ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ ดูเหม่อลอย อาการคล้ายกับชายคนเมื่อวานที่ตายไป เมียของบิลเห็นเขามีท่าทีแปลกๆ จึงพาไปหาหมอเพื่อเช็คอาการป่วย หมอถามเขาหลายครั้ง แต่ก็ตอบคำตอบเดิมๆวนไปวนมา เธอคิดมากไป ผมสบายดี เหนื่อยนิดหน่อย หมอบอกให้พาเขาไปทำซีทีสแกนเพื่อเช็คแบบละเอียดดีกว่า แล้วพวกเขาก็ขับรถกลับบ้านไป คืนนั้นเมียของบิลสังเกตเห็นอะไรผิดปกติบางอย่างในโรงเก็บของ เธอจึงเดินไปดู เธอตะโกนเรียกบิล แต่เขาก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น ทันใดนั้น ลูกชายก็ตะโกนเรียกแม่เสียงดังลั่น เธอรีบวิ่งกลับบ้านทันที และพาลูกชายแอบอยู่ห้องหนึ่ง บิลเดินหาพวกเขาจนเจอ แล้วล็อกห้อง จุดไฟเผาลูกเมียทันที นักล่าสัตว์กลุ่มหนึ่งเดินไปในป่า และได้เจอกับศพนักบินคนหนึ่ง น่าจะตายมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ตัดมาที่ทำงานในอำเภอ บิลถูกขังอยู่ในห้องขังโทษฐานที่ฆาตกรรม ลูกน้องของนายอำเภอ สังเกตว่าเขาแปลกๆ ยืนแข็งทื่อมาเป็นชั่วโมง ไม่กระดิก ไม่พูดไม่จา ต่อมาเจ้าหน้าที่ไปตรวจศพนักบินคนนั้น นายอำเภอกับลูกน้องสำรวจบริเวณรอบๆ จนหาเครื่องบินที่ตกเจอ มันลำใหญ่มากจมอยู่ใต้แม่น้ำ เขาเริ่มหาข้อมูลเพิ่ม และอดสงสัยไม่ได้ว่า เครื่องบินลำใหญ่ขนาดนั้น ไม่มีข่าวออก ไม่มีใครพูดถึงเลยได้ไง มันดูไม่ชอบมาพากลแปลกๆ เขารีบเช็คระบบน้ำดื่มในเมืองทันที เพราะกลัวว่าอาจมีสารพิษเจือปนจากเหตุเครื่องบินตกก็ได้ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วบอกว่า น้ำสะอาดไหลมาจากทางเหนือผ่านบ้านลอลลี่เป็นบ้านแรก นายอำเภอรีบไปขออนุญาตจากท่านนายกให้ปิดระบบน้ำทันที แต่ท่านก็ปฏิเสธและไล่เขากลับไป เขาจึงตัดสินใจปิดระบบน้ำเองโดยพละการ พอลูกน้องเขากลับมาถึงที่ทำงาน ก็เห็นบิลนอนนิ่งอยู่ในห้องขัง แล้วจู่ๆก็ลุกขึ้นมาคลุ้มคลั่งอย่างน่ากลัว เขาเช็คโทรศัพท์และระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมด แต่ไม่มีสัญญาณอะไรเลย เขารู้สึกไม่ดีกับสถานการณ์แบบนี้ และคิดว่ากำลังมีหายนะครั้งใหญ่มาเยือนแน่ๆ นายอำเภอบอกให้เมียเขาไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่ก่อน แต่เธอไม่ยอม ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากนอกบ้าน เขาจึงเดินไปดูที่โรงเก็บรถ ระหว่างนั้น เสียงเมียเขาก็ตะโกนดังขึ้น เขารีบวิ่งไปหาทันที ทั้งคู่ถูกทหารจับตัวพาไปขึ้นรถ บนรถนั้นมีคนในหมู่บ้านนั่งอยู่เต็มไปหมด รวมทั้งลูกน้องของเขาด้วย รถถังขับนำรถพวกเขาไปที่แห่งหนึ่ง และมีรถอีกสิบสิบคัน กวาดต้อนคนในหมู่บ้านทั้งหมดมารวมกันที่นี่ เฮลิคอปเตอร์บินเสียงดังสนั่นไปทั่ว บางคนถูกกักตัวอยู่ในรั้วกลางสนามด้านนอก บางคนถูกกักตัวในห้องพยาบาล พวกทหารกำลังตรวจวัดไข้ทุกคนอยู่ ถ้าใครมีไข้ก็จะถูกส่งตัวแยกออกมาอีกที่หนึ่ง ระหว่างที่นายอำเภอกับเมียกำลังวัดไข้อยู่นั้น เสียงประหลอดของเมียเขาก็ดังขึ้น เธอถูกแยกตัวออกจากที่นั่นทันที เขาพยายามไปช่วยเมียเขา แต่ถูกทหารกันตัวออกมาจนได้ เธอถูกส่งตัวมาห้องถอนพิษ ที่นี่เริ่มโกลาหล ผู้คนต่างเริ่มคลุ้มคลั่ง ชายคนหนึ่งหนีออกมาได้ และขับรถพังรั้วที่กั้นคนกลางสนาม คนจำนวนมากแตกตื่นหนีตายออกมา ทหารคุมสถานการณ์ไว้ไม่อยู่แล้ว มีคำสั่งให้ทหารทั้งหมดถอนกำลัง ส่วนนายอำเภออยู่บนรถคันหนึ่ง ทหารพาพวกเขามาขึ้นรถบัสเพื่อไปยังโซนปลอดภัย แต่เขาแอบขึ้นรถหนีออกมาได้ เขากลับไปที่ทำงานเพื่อเอาปืน และได้เจอกับลูกน้องอีกครั้ง เขาบอกว่าจะไปช่วยเมีย เธอไม่ได้ติดเชื้อ เธอท้องอยู่ และเป็นไข้อยู่ตลอดมาเป็นเดือนแล้ว เขาและลูกน้องจึงไปที่สถานกักกันอีกครั้งเพื่อช่วยเมียเขาออกมา ที่สถานกักกันทุกคนตายกันหมด เมียเขาและเพื่อนกำลังแย่ ชายคนหนึ่งติดเชื้อ เกิดคลุ้มคลั่งกำลังจะฆ่าเมีย ทันใดนั้นนายอำเภอมาทันเวลาพอดี เมียเขารอดตายอย่างหวุดหวิด พวกเขาเหลือกันอยู่4 คน พวกเขาออกเดินไปเรื่อยๆตามเมือง เห็นคนติดเชื้อหลายคนกำลังคลุ้มคลั่ง กำลังไล่ฆ่ากันเองอย่างน่ากลัว พวกเขารีบเดินหนีกันออกมานอกเมืองเพื่อความปลอดภัย เดินผ่านทุ่งหญ้ามาเรื่อยๆ จนมาเจอกับบ้านของสกอตตี้ แฟนหนุ่มของเบกกี้ เธอรีบวิ่งไปหาและตะโกนเรียกเขาทันที สกอตตี้ถือปืนมาจ่อที่เธอและคนอื่นๆ ส่วนลูกน้องนายอำเภอก็ถือปืนเล็งไปที่เขาเช่นกัน ต่างฝ่ายต่างไม่ไว้ใจกัน เพราะเกรงว่าจะเป็นคนติดเชื้อที่คลุ้มคลั่งฆ่าคน ทันใดนั้น นายอำเภอก็เข้ามาระงับสถานการณ์ได้ทันพอดี เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง พวกเขารีบเข้าไปหลบในโรงนา ทหารกลุ่มหนึ่งกำลังตรวจสอบบริเวณรอบๆ และเดินเข้าไปในบ้านที่แม่ของสกอตตี้อยู่ แม่ของเขาถูกคุมตัวออกมาข้างนอก และวัดไข้ เสียงประหลอดดังขึ้น สกอตตี้แอบมองดูอยู่ ก็ตัดสินใจวิ่งออกมาจากที่ซ่อนตัว แล้วมาช่วยแม่เขาทันที เขาถูกทหารยิงตาย และแม่เขาก็เช่นกัน ทั้งคู่ถูกไฟเผาอยู่กลางสนามหญ้า ทุกคนในโรงนาช็อกกันหมด ทหารคนหนึ่งเดินเข้ามาสำรวจข้างในคนเดียว เลยถูกนายอำเภอจับตัวไว้ได้ เขากระชากหน้ากากของทหารคนนั้นออก ทหารร้องขอชีวิต อย่าฆ่าผม อย่าฆ่าผม ผมได้รับคำสั่งมาอีกที ผมต้องทำตามคำสั่ง เขาพยายามขอให้นายอำเภอปล่อยตัวเขาไป แล้วจะไม่ปิดปากบอกใครทั้งนั้น ทันใดนั้น มีทหารอีกนายหนึ่งเดินเข้ามาในโรงนาเช่นกัน นายอำเภอจึงเชื่อใจและปล่อยทหารคนนั้นไป เหตุการณ์กลับมาสงบอีกครั้ง เขาตัดสินใจกลับบ้านเพื่อไปเอาเสบียงและรถที่จอดทิ้งไว้ในโรงรถ พวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงบ้านในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ลูกน้องเร่งซ่อมรถให้เสร็จ นายอำเภอเตรียมเสบียงต่างๆ เมียเขาเก็บของและไปห้องนอนลูกเพื่อบอกลาครั้งสุดท้าย เขาขึ้นไปเรียกเมีย ปรากฏว่าเธอถูกมัดมือมัดเท้าปิดปากอยู่บนเก้าอี้ เมียของลอนลี่และลูกชายเขาติดเชื้อและแอบเข้ามาในบ้านเพื่อฆ่าทั้งคู่ทิ้ง แต่ทั้งสองก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดจากการช่วยเหลือของลูกน้องนายอำเภอ เขาเห็นศพยังกระดิกเลยยิงกระสุนรัวใส่อีกเพื่อให้แน่ใจ ทุกคนตกใจมากที่เขายิงปืนไม่หยุด นายอำเภอพยายามจะไม่คิดอะไร แต่เมียเขาบอกว่า เขาน่าจะติดเชื้อ เขาติดเชื้อแน่ๆ นายอำเภอเถียงว่าไม่ใช่หรอก เขาพยายามช่วยเราไว้ต่างหาก ทั้งสี่คนรีบขึ้นรถเพื่อออกเดินทางต่อทันที ระหว่างขับรถไปเรื่อยๆ ก็มีเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนผ่านมา พวกเขาตกใจมาก รีบขับรถไปหลบอยู่ในร้านล้างรถอัตโนมัติแห่งหนึ่ง ที่นี่ดูเหมือนจะปลอดภัย แต่แล้วก็มีคนมาเปิดเครื่องล้างรถให้ทำงาน พวกเขาไม่รู้ว่าพวกมันเป็นใคร และพยายามขับรถหนี ข้างนอกรถมีคนติดเชื้อคอยเล่นงานพวกเขาอยู่ มันฆ่าพวกเขาตายไปคนหนึ่ง ตอนนี้เหลือกันแค่3คนเท่านั้น เฮลิคอปเตอร์บินวนมาอีกครั้งและยิงรถเขาทันที พวกเขาตัดสินใจเดินต่อไปเรื่อยๆ จังหวะนั้นมีรถของเจ้าหน้าที่ผ่านมาพอดี นายอำเภอตัดสินใจจะยึดรถคันนั้นมา แต่ยังไม่ได้ทำอะไร ลูกน้องของเขาก็ชิงตัดหน้าซะก่อน รถเสียจังหวะพลิกคว่ำฝุ่นตลบ แต่คนขับไม่ตาย นายอำเภอลากตัวคนขับออกมาถาม บอกมาซะดีๆ เครื่องบินลำนั้นขนอะไรมา เจ้าหน้าที่ตอบว่ามันคือต้นแบบไวรัสอาวุธชีวภาพ กำลังถูกส่งไปทำลายเท็กซัส เพื่อควบคุมจำนวนประชากร แต่เครื่องบินเกิดผิดพลาด ดันมาตกอยู่แถวนี้แทน แล้วจะให้พวกเราทำไง นายอำเภอฉุนจัด ต่อยเข้าไปที่หน้าอย่างแรง เขาบอกว่าพวกคุณต้องรับผิดชอบ พวกคุณต้องช่วยเรา พูดยังไม่ทันจบ เสียงปืนดังลั่น เจ้าหน้าที่คนนั้นกองอยู่ที่พื้น ตายคาที่ เป็นฝีมือลูกน้องนายอำเภอนั่นเอง นายอำเภอตัดสินใจยึดปืนของเขา ทำให้ลูกน้องไม่พอใจและเล็งปืนขู่เขาและเมีย ที่ผ่านมาผมช่วยคุณมา3 ครั้งแล้วนะนายอำเภอ พวกเขาเดินกันต่อไป ระหว่างทาง นายอำเภอสังเกตว่าลูกน้องเขามีอาการแปลกๆ เริ่มคลุ้มคลั่งเป็นบางครั้ง ยิงปืนโดยไม่มีสาเหตุ เขาตัดสินใจเคลียร์กับลูกน้องและแย่งปืนมาได้ ลูกน้องเขาพูดขึ้นมาว่า ผมติดเชื้อแล้วใช่ไหม ขอเดินไปด้วยคนสิ แค่เดี๋ยวเดียว ขอร้อง พวกเขาสามคนเดินทางร่วมกันอีกครั้ง จนมาถึงด่านที่ทหารกั้นอยู่ พวกเขาจนมุมไปต่อไม่ได้ ลูกน้องตัดสินใจจะเป็นตัวล่อให้ นายอำเภอและเมียเขาหลบหนีไป เพราะยังไงผมต้องตายอยู่ดี จะตายทั้งทีให้มันมีความหมายหน่อย ขอให้พวกคุณรอดไปได้ นายอำเภอลังเลและคิดอยู่สักพักหนึ่ง เลยตัดสินใจทำตามนั้น และก็เป็นไปตามแผน ลูกน้องเขาถูกยิง ทั้งสองคนหนีไปได้ ทั้งคู่เดินมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง ที่นี่เงียบสงัด ไม่มีผู้คน นายอำเภอเดินสำรวจไปรอบๆ จนเจอรถบรรทุกคันหนึ่ง พวกเขาปรึกษากันว่าจะไปต่อหรือหยุดแค่นี้ นายอำเภอเสนอให้ไปต่อ แต่เมียเขาไม่เห็นด้วย ออกไปยังไง พวกเราก็ตายอยู่ดี พวกทหารไม่ได้ยิงเฉพาะผู้ติดเชื้อ แต่ยิงคนบริสุทธิ์ด้วย เราไม่รอดแน่ๆ แต่เขาบอกว่าเราจะไม่ยอมแพ้ เราต้องไปต่อ เขารีบไปหาอุปกรณ์และเสบียงเพิ่ม และเจอกับวิทยุสื่อสารเข้า พวกทหารเตรียมนับถอยหลังในการยิงมิสไซล์เพื่อทำลายล้างเมือง พวกเขาเหลือเวลาเอาตัวรอดเพียง10 นาทีเท่านั้น ระหว่างนั้นไฟก็ดับลง ทุกอย่างมืดสนิท มีผู้ติดเชื้อคอยเล่นงานเมียเขาอยู่ เธอแอบมาหลบในห้องที่เต็มไปด้วยศพ ทั้งคู่หนีออกมาขึ้นรถบรรทุกได้อย่างปลอดภัย เขาพยายามหากุญแจรถ แต่ก็ถูกพวกติดเชื้อเล่นงานอีกครั้ง พวกมันลากตัวเขาไป ส่วนอีกคนยิงปืนใส่เมียเขา ทั้งคู่ต่อสู้กับพวกมันอย่างสุดชีวิต และจัดการพวกมันได้อย่างหวุดหวิด นายอำเภอรีบขับรถพาเมียออกไปจากเมืองนี้อย่างเร็ว เหยียบคันเร่งแบบมิดไมล์ เวลากระชั้นชิดเข้ามาแล้ว พวกทหารนับถอยหลัง 39 38 37 36 35 เหลือเวลาอีกไม่ถึง30 วิ เหลือเวลาไม่ถึง20 วิ เหลือเวลาไม่ถึง10 วิ 2 1 ทุกอย่างเงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขามองกลับไปด้านหลัง ทุกอย่างมืดสนิท แต่ทันใดนั้นเอง ระเบิดดังขึ้นอย่างแรง ไฟลุกท่วม ทั้งฝุ่นควันลอยเต็มไปหมด ทหารยิงมิสไซล์แล้ว แรงสะเทือนทำให้รถของพวกเขาพลิกคว่ำลงทันที นายอำเภอค่อยๆหนีออกมาจากรถ และเอื้อมมือจับเมียเขาออกมาด้วยกัน ทั้งคู่ปลอดภัย รอดตายมาได้แบบปาฏิหาริย์ ทั้งคู่เดินจับมือกันไปจนถึงเมืองไอโอวา ซึ่งเป็นเขตที่ทหารประกาศใช้มาตรการควบคุมโรค แล้วหนังก็จบลงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าต้องติดอยู่ในเมืองนี้ คิดว่าจะรอดกันไหม และจะมีวิธีเอาตัวรอดยังไงกันบ้างคะ ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย